โอเค วันนี้เราจะมาทำภารกิจ Rocky Road กันนะเพื่อนๆ งั้นเราลองไปดู modifier กันนะเพื่อนๆ ไม่ ซึ่งรอบนี้ผมเลือก Dealt It Battle of Wit แล้วก็ Bug Problem นะเพื่อน Bug Problem ไปมาลองดู รอบนี้ผมขอทำ Rocky Road นะ a hard place ยากเกินไป เราลองมาเล่น Rocky Road ก่อน The Mine เติม S นะเพื่อนๆ ไปกัน หาของนะ แล้วก็ไป อู้สองอันพอดี งั้นเราไปเลยเพื่อนๆ เปิดประตู แล้วก็เริ่มบานที่หนึ่งนะ สับคันโยก แล้วก็ดันรางรถไฟไปนะโดนไม้แล้วก็เหมือนที่เราเคยเล่นปกตินะเพื่อน แต่รอบนี้จะมาลองเล่น Rocky Road บานที่สามไปแบบชิวๆ เปิดมาเจอ เอ่อ ผมลืมชื่ออีกแล้วนี่ อืม ไม่เป็นไร เพื่อนฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ไปบานที่เจ็ด เจอไฟโอ้แปดอันแล้วไปกันต่อ อุ๊ย อันนี้เป็นหิน ไปฮะ อุ๊ย โดนไข่ damage นิดหนึ่งนะ ไม่เป็นไรฮะ ไปบานที่เก้านะ อู้มี fire damp ไปบานที่สิบ ตอนนี้ยังไม่มีอะไร เปิดโยนไฟมี Screech ไปกันต่อ ตอนนี้บานที่สิบสามแล้วนะ โอเค เจอ Figure บานพอถึงบานที่ยี่สิบกว่าๆเลยก็จะเจอ Figure phase หนึ่งนะเพื่อนไปกัน ตอนนี้มีคงมีของนะ ไม่มีอะไร บานที่สิบสี่ พูดถึงนะเพื่อนๆ เอ่อ Figure The Mine บางครั้งตอน phase ที่สองมันก็ไม่มาด้วยเปล่าเพื่อน บางครั้งผมก็เคยเจอนะ ไปต่อร้อยสิบห้า เป็นเหมือน The Garden นะ พูดถึงก็ อุ๊ย Rush มา พูดถึง The Garden ก็ใกล้มาแล้วเพื่อน ไม่เป็นไร Rush มารีบเข้านะ เรียบร้อย ผ่านไป ถือว่ายังได้อยู่ เจอห้อง Fire Damp อีกแล้วนะเพื่อน เพราะว่าผมเปิด Dealt It นะ Dealt It มันให้ เอ่อ modifier เยอะ ร้อยที่สิบ ร้อยสิบเจ็ดแล้วนะ ร้อยสิบเจ็ด มี Screech ไป ร้อยสิบแปดนะครับ ตอนนี้ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะเพื่อนๆอาจจะสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะ เพราะว่า เอ่อผม มันก็ยากอยู่นะ เฮ้ยเจอไอ อู้เจ็บเจ็บเจ็บ อู้เจ็บไอ ร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะ ตอนนี้ เกือบถึงเอ่อ Figure phase หนึ่งแล้วนะ ไปกันต่อ นี่ไงเจอแล้ว Figure บานที่ร้อยยี่สิบสอง ผมขอไปดูของก่อน ไม่มีอะไรนะ งั้นเราไปต่อ เอ่อ trick ของผมนะ ผมว่าปกติเราก็จะผมปกติผมจะแอบตรงมุมหินนี้ แล้วก็รอ Figure เดินผ่านไปนะ แล้วเราก็จะค่อยแทรกตัวเดินออกไปนะ ผมว่าน่าจะได้อยู่ เพราะว่าบางครั้งเราไม่แน่ใจว่า Figure มันจะมาตอนไหนนะ แต่ต้องฟังเสียงดีๆ บานที่ร้อยยี่สิบสาม ห้องมืดอีกแล้ว โอเค เราไม่ต้อง เราต้องดัน minecart นะ อุ๊ย มีอะไร ไม่มีอะไร โยนไฟไป อุ๊ย มีตัวนี้อีกแล้ว ผมชอบลืมชื่อตัวนี้นะเพื่อนๆ ไปกันต่อ อุ๊ย ตรงนี้มีตู้เต็มเลย ร้อยสามสิบเอ็ด อู้เจอฮอล เจอฮอล ผมขอลองมาทางขวา น่าจะใช่นะ ตอนนี้ยังไม่มีไฟอะไรเยอะเท่าไหร่ ยังไม่มี เอ่อ บอลไลท์เลยนะ หรือสปอตไลท์ น่าใช่ ไปกันต่อ โอ้ เราไปขวายาวๆ มีฮอล ทุกครั้งที่ฮอลมาแล้วเพื่อนๆผมจะชอบเดินหันหลังตลอด บางครั้งผมไม่แน่ใจไม่ชัวร์แหละ เพราะผมถอยหลังเฉยมันอาจจะมาไวกว่าได้ ไป ย้อนกลับอีกรอบ อาจจะดูมึนๆหน่อยนะเพื่อนๆ ตรงนี้เราก็เดินไป ตรงนี้เราก็ย้อนกลับไปอีกรอบ สุดท้ายเราก็ถึง นี่ เดิน อุ๊ย มันมาอีกแล้ว พูดถึงนะเพื่อนๆ เพื่อนเพื่อนๆอยากให้ผมทำ a hard place ไหม ถ้าอยากให้ทำก็ คอมเมนต์ได้นะเพื่อนๆ เพราะผมเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้ว มันยากเกิน <laughs> ไปตรงนี้ มีอะไรไหม มีงง มีเงินนะเพื่อนๆ แล้วก็ดัน minecart ไป เหมือนเดิม ไป อุ๊ย สกรีช โอ้ย โอ้โห โดนกิโก้อีกแล้วนะเพื่อนๆ เป็นตัวที่ทำ damage แรงนิดหน่อยนะเพื่อนๆ แล้วก็เราต้องดูดีๆด้วย รอบนี้รัชมาหรือไม่ เข้าตู้ก่อนเหมือนจะมา โห มันมาช้ามาก ผมต้องขอเปลี่ยนตู้ไม่งั้นโดนไฮนะ เรียบร้อย โอเค ถือว่าไปได้ดีนะ ออกจากตู้ตรงนี้ไม่น่ามีของ ข้างหน้าเป็น fire dam นะ แผ่นดินไหวจะเกิดได้ บ้านที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไร ไปต่อ มีเอ่อแท่งไฟนะ แท่งไฟเต็มเลย มันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะเพื่อนๆ ในเอ่อห้องของ Grumble ร้อยสามสิบเจ็ดแล้ว อีกห้าบานถึง Seek Chest นะเพื่อนๆ Seek Chest เฟสแรก เจอไฟ ผมบอกเลยนะว่าผมยกให้ Seek Chest เนี่ยเป็นเฟสแรกของ The Mine เนี่ยเป็นหนึ่งใน เอ่อ Seek Chest ที่น่าจะยากที่สุดแล้วนะสำหรับผม โอ้ Screech สมมติถ้าผมให้เอ่อด่านสองร้อยของ Seek Chest ไม่ใช่ Seek Chest เป็น Seek เฉยๆนะ เอ่อเป็นที่หนึ่งผมอ่ะเอาวันนี้เป็นที่สองนะ ถึงแล้ว Seek Chest เฟสหนึ่งไป เย่เย่อืม Seek มานะ ก่อร่างสร้างตัว แล้วเราก็ไปรีบวิ่งนะมันรีบวิ่งรีบวิ่ง ตรงนี้มีกระโดดนะครับ ต้องกระโดดให้ถึงจังหวะกระโดด อู้รอดนะ ไปต่อ กระโดดไปทางซ้ายไปทางซ้ายครับ แล้วก็กระโดดอีกแล้ว ไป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 กระโดดอู้ตรงนี้ก้มก้มก้มอู้ร้อยสี่สิบห้าอีกบานเดียวนะ อีกบานเดียว ไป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 อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ข้างหน้าเป็นร้อยสี่สิบหกแล้วเราก็จะรอดแล้วไป ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว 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 เย้เรียบร้อยโดดนะครับ รอด ไปไปไป เสียงเพลงโจโจมากนะ แล้วเราก็ไปต่อ ไมค์คาร์ดเลือกทางให้ถูก ตรงนี้ก้ม ตรงนี้ร้อยสี่สิบเจ็ดไปฮะ ลงไปทางไหนทางไหน ทางซ้ายนะ ไปทางซ้าย โอเค ได้อยู่ แล้วก็ตรงนี้ชนไม้ครับ ชนไม้ ไปทางซ้าย ก้ม ไปทางขวา เย่ชนไม้นะครับ ตอนนี้ ไปทางซ้าย พอมีสามทางดูยากเลยนะว่าการนี้ไรไปทางไหน ไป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 ทางไหนทางไหน ทางซ้ายนะครับ อีกแล้ว ไปครับ ตอนนี้มีไม้แล้วก็เลี้ยวไปอีกรอบ เลี้ยวไปทางขวา ไปนะครับ ตอนนี้ถือว่าได้อยู่ ทางซ้ายนะครับไม่ต้องก้มเอาก้มไปแล้วไป ร้อยสี่สิบเก้าอู้รอดนะ ถือว่า รอดซีเชสเฟสหนึ่งมาได้ เป็นหนึ่งในฉากที่ตื่นเต้นมาก แล้วเราก็ไปกรัมเบินต่อนะเพื่อนๆ ไป อู้ มาเลยกรัมเบินกรัมเบินเพื่อนๆ ไป ร้อยห้าสิบ ตรงนี้ เราก็เอื้อโอ้โหกระแทกอย่างเจ็บนะ วิ่งนะครับวิ่งตอนนี้เราต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้ไม่งั้นโดนกรัมเบินฆ่านะ โอ้ ตรงนั้นมีปุ่มก็กดนะครับผมขอเก็บของก่อนเอาโยนไฟทำไมเนี่ย กดนะครับรอมันเต็ม ได้เป็นเดท ไปนะครับอันแรกอันแรกไม่ยากนะ หกสี่สองกดไป มี bandage อีกแล้ว ผมอยากได้ bandage pack มากเลยนะ bandage เยอะมาก เจออันที่อันต่อไปแล้วโอ้มี bandage อีกแล้ว bandage เต็มเลย ตรงนี้บวกสองก็น่าจะเป็นเก้าสามเจ็ดนะ ไปครับผมกรัมเบิลมาแล้ว ฝั่งซ้ายเกอร์มานะครับรีบไป เหมือนผมจะมีเชียร์นะผมขอลอง เอ่อตัดกล่องพวกนี้หน่อยนะเผื่อจะเจอเอ่อ bandage pack นะมีแบตเตอรี่มี น่าจะเป็นสปอตไลท์หรือ ball light นะแล้วก็ bandage pack อู้โชคดี งั้นเราขอสลับ กับไฟแช็กไฟแช็กไม่ค่อยมีประโยชน์นะเพื่อนๆถ้าเรามีเอ่อ ball light หรือสปอตไลท์นะฮะผมลืมชื่อ หกแปดศูนย์ไม่หกแปดศูนย์กดโอเค รอด ตอนนี้เหลืออันสุดท้ายแล้วนะ อุ้ยมีกระบึนมา รีบวิ่งลงไปข้างล่างนะฮะ ตรงนี้ ไม่มีอะไรตรงนั้นก็ตันนะครับงั้นเราต้องข้ามสะพาน ลงไปข้างล่างนะ อู ลงไปลงไประวังกรัมเบิล เรียบร้อย รอดนะเพื่อนๆรอดใช่หรือไม่ อ๋อ เหลืออีกอันหนึ่งผมลืมดูมุมซ้ายนะ มีบันไดขึ้นไปข้างบนมีแบตเตอรี่ด้วย พูดถึงเชียร์ตอนนี้ใกล้พังแล้วนะแต่เราก็มีล็อกอีก เอ่อห้าแปดสามนะเพื่อน ห้าแปดสาม ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่นะฮะ ตอนนี้ได้อยู่ ลงไฟนะครับ เรียบร้อยถึง เหมือนตอนนี้เรามี bandage pack ครบสิบอันแล้วนะเพื่อนๆ ถือว่า bandage ในด่านนี้มันเยอะมาก ไป ตอนนี้เราวิ่งเรียบร้อยกรัมเบิลออกมาแล้ว งั้นผมขอเปิดไฟ ว้าวจ้ามาก บานที่ร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วนะ ผ่านครึ่งทางมาแล้วนะเพื่อนตอนนี้ พูดถึงตอนนี้ผมก็รอซัฟฟอร์นะ ของ The Garden อืม ไม่เป็นไร ไปต่อ ร้อยห้าสิบสอง ตรงนี้มีอะไรหรือไม่ มีของไหม อุ๊ย Screech โอ้ bandage เอ้า ผมมีเต็มแล้ว อู้ เอ้า Rush จะมา ผมจะเอาอะไร Rush มานะ Rush มา Rush มา มาฮะ เข้าตู้ เป็น เอ่อ แบบเดิมนะ เราก็แค่เข้าตู้เวลาเรา rush มา แต่ถ้าเราเปิด electrical work เนี่ย โอ้โห ก็ดูยากอยู่นะ บานนี้เท่าไหร่แล้ว เอ่อ เดลอิท เอ้า เอ้ย Screech Screech ไม่ใช่ Screech Giggle โอ้โห อืม นี่คือ Screech เออ ร้อยห้าห้า น่าจะห้าห้านะ อุ้ย Screech อีกแล้ว เราเจอ เอ่อ ที่อยู่ของเจฟ แล้วก็ ตัวจังไหน ลืม <laughs> ลืมอีกแล้วนะเพื่อนๆ ถึงจะเล่นบ่อยบางครั้งก็ลืมได้นะ ไป นี่ไง เจอแล้ว อุ้ย Screech อีกแล้ว ไป ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ไปต่อ เอลกอฟวินเนอร์ โอ้ แล้วก็บ๊อบ แล้วก็เจฟ จำได้แล้วนะเพื่อน เขาบอกว่า เขา เอ่อ ฉายแสงไปหาเจฟครั้งหนึ่ง เพราะว่าอยากรู้ว่า เอ่อ ตัวเจฟมันเป็นยังไงนะ ลักษณะยังไง อืม แล้วก็อะไรต่อไม่รู้ ไปต่อนะฮะ ร้อยห้าสิบแปดนะ มีไม่มีอะไรเลย ไปสายไฟ มีสครีช สำคัญโยก ไปฮะ เปิดปุ่ม กดปุ่มดีกว่าเนาะ ร้อยห้าเก้า rush มา rush มา rush มา รอนะครับ เข้าตู้ รัชหมอ เรียบร้อยไปนะ ไปแบบเชลเชล ข้างหน้าเป็น fire dam อีกแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้ร้อยห้าเก้า ถ้ามันยังไม่เบลอแปลว่าบานต่อไปไม่มีเอ่อดูบนะ ลงสะพานมา อู้ มาเจอห้องนี้อีกแล้ว แต่ว่าเชียร์ไม่พอจริงๆนะเพื่อนๆ อุ๊ย รัชมาบ่อยมากนะเพื่อนๆ บ่อยเกิน รอเข้าตู้เข้าตู้นะฮะตู้ไม้ซะด้วย ผ่านไปอย่างง่ายดาย และออกมานะครับ ร้อยหกสิบหกแล้ว ถือว่า ก็ผ่านมาได้ไกลนะ ผมขออย่างน้อยร้อยเก้าสิบ หรือว่าสองร้อยเลยก็ดีนะ โอ้ bandage เต็มแล้ว รอบนี้เบลอซะด้วย ผมน่าจะพอจำประตูได้อยู่นะ ไปบานต่อไป รัชมาอีกแล้วเหรอเพื่อนๆ ก็มาบ่อยเกิน เข้าตู้อีกแล้ว เข้าตู้บ่อยกันว่าเล่นเลย ออกมาฮะ เหมือนเดิม ไปกันแบบเชลๆ ตรงนี้มีถ่านเราก็เอาเป็นของ สปอตไลท์ ไม่ใช่เบลไลท์ สรุปคืออะไร เหมือนตอนนี้เออเขาอัปเดตเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เปลี่ยนชื่อของเบลไลท์หรือสปอตไลท์เนี่ยนะ ผมลืมชื่อแล้วนะตอนนี้ ตรงนี้เราลงสะพาน เพราะว่าบานต่อไปไม่ได้อยู่ข้างบนเลย นี่บานต่อไปคือร้อยเจ็ดเก้า อันต่อไปก็คือร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้ร้อยเจ็ดเก้าไม่ใช่นะ อ่าอันนี้ร้อยแปดสิบ ผมขอดูหาของนะ มีออกไฟเต็มแล้ว งั้นเราไปได้เลย พูดถึงนะผมเคยเห็นมีม เอ่มซีกมาเร็ว ไม่นะ ไปนะครับ Seek phase สอง Seek phase สองไม่ยากเท่า Seek phase หนึ่งนะเพื่อน แต่ว่ามันก็แบบลนอยู่เหมือนกันนะ บางครั้ง อู้กรัมโบมาเรียบร้อยนะฮะ ซีบอก บทฉัน ไปต่อนะฮะ รอบนี้เราวิ่ง เราวิ่งนะครับ เหมือนฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมีกรัมเบิลมาด้วย แต่เราก็วิ่ง บานต่อไป บานต่อไป เอ่อ ฝั่ง ฝั่งขวา ฝั่งขวานะ ฝั่งขวา ไป อันนี้ นี่เราต้องกดท่อ ต้องทุบท่อหรอ นี่ นี่แหละครับที่ต้องลุ้น เพราะเราไม่แน่ใจว่ามันมาหรือยัง ไปนะครับ กดอีกรอบ อืม กดอีกแล้ว อู้กำเบิลมาแล้ว ไป รีบไป ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ไปฝั่งซ้าย ไปไปไป กด ทางไหน ทางไหนต่อ เดินไปฝั่งซ้ายอีกแล้วนะฮะ ไปฝั่งขวาซิกแซกนะฮะ ทางซ้าย ฝั่งซ้าย เรียบร้อยฮะ ฝั่งขวา เมื่อกี้เหมือนสีจะมาแล้วนะเพื่อนๆ ไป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  เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ตามแสง guiding light นะครับ ไป ตรงนี้ เรากดท่อ ไป ถึงแล้ว ถึงแล้ว กด กด กดมา เฮ้ย นี่ซีมันใกล้มาแล้วนะ เอ๊ะ รอดแล้วนะ โอ้โห แล้วเบลอเลย เท่าที่ผมคาดเดานะเพื่อนๆ อุ๊ย ตะกรีช ตรงนี้มีคงมีของนิดหน่อยนะ ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นร้อยแปดสิบหกนะ เมื่อกี้ที่ผมเห็นน่าจะเป็นร้อยแปดสิบห้านะ ใช่จริงด้วยนะ ตรงนี้เราต้องทำ puzzle ของ Minecraft นะ ไป นี่ อันนี้ของเต็มแล้ว ร้อยแปดสิบเจ็ด เอ้ย ห้องนี้คุ้นๆ เท่าที่ผมเคยเล่นมาเหมือน แอมบูชจะมาหรือเปล่า จริงด้วย เข้าตู้ เอามันมาช้า ต้องรีบออก เข้าอีกอัน ไม่งั้น เอ่อ อู้ ไม่งั้นหายค่านี่ แล้วแอมบูชจะฆ่าด้วย รอนะครับ รอให้มันกลับไป แล้วก็มาอีกอัน มาไหม มานะครับ อู้ เฉียว เฉียวมากอะเพื่อนๆ ผมเกือบสตุยแล้ว เย่ รอดไหม น่าจะรอดแล้วนะเพื่อนๆ ผมขอดูก่อน อ่า รอดแล้ว สกรีช บานต่อไปเป็น เอ่อ ร้อยแปดสิบแปดนะ แล้วก็เบลอเลย แปลว่าห้องนี้มีดู แปดสิบแปด อันต่อไป แปดสิบเก้า เย่ ไฟกระพริบ รัชจะมาหรือเปล่า น่าจะไม่มา ตอนนี้ร้อยเก้าสิบสองแล้วนะ ว้าว ซัน แปลว่ารัชมานะ สิบบานสุดท้ายนี่เหมือนเป็นห้องการ์เด้นของฟลอร์หนึ่งเลยนะ ก่อนที่จะถึงหนึ่งร้อย รัชมาบ่อยมาก แต่บางครั้งก็ไม่มาเลยนะเพื่อนๆไป โยนไฟ โยนไฟ เอ่อ ตรงนี้เราก้มเข้า โยนไฟอีกรอบ บานต่อไปเบอร์อีกแล้ว เพราะว่าผมใส่เดลอิท มันเลยเบลอเยอะมาก ไปร้อยเก้าสิบห้าแล้วนะ อีกห้าบานจะจบเกมแล้วนะ จริงๆก็ยังไม่จบนะเพื่อนๆ อุ้ย รัชมาอีกแล้วอะ มาบ่อยเกิน รอนะครับ รีบเข้า อู้รอดนะฮะ ไปกันต่อ ตอนนี้บานนี้เท่าไหร่แล้ว อู้ โอ้โห โดน เอ่อ ตัวนี้อีกแล้วนะ โยนไฟผมลืมไปนะว่ามันตัวนี้มันทำลายที่อยู่ไฟแล้วก็ทำลายตัวเราด้วยถ้าเราเปิดไฟ ร้อยเก้าสิบแปดนะครับตอนนี้ อีกนิดเดียวจริงๆนะ ใส่ทานพร้อมร้อยเก้าเก้า อ่าฮะก้ม ไปนะครับ เรียบร้อยสองร้อยแล้วนะเพื่อนๆเราต้องมาต่อสู้กับแดมซีก แดมซีกนะฮะ ไปนะครับ ออกมาหมดเลย ไป ต้องมาสู้กับแดมซีกนะฮะต้องปากกลัว ไป มีปุ่มกระโดดแล้วนะ เย่ ตรงนี้มีหมุนวาวหมุนวาวนี่ โอ้โห เสียงคำไม่ใช่เสียงคำนาม มันเป็นเสียงสั่นนะตรงนี้ผมเคยโดดแล้วก็ลื่นตกด้วยนะ เราไม่ต้องระวังดีๆแล้วตรงนี้กระโดดข้ามได้เลย ไปฝั่งนี้ระวังมือ สองวาแรกรอดไปอย่างง่ายดายนะเพื่อนๆ แต่อีกสองอีกสองเฟสที่เหลือนะสิ มายังไงก็ต้องสู้ก็ได้นะเพื่อน ตรงนี้มีวาตรงนี้อยู่ งั้นเราลองไปหมุนเลยนะ ได้อันแรกนะเหลืออีกสี่อัน ต้องค่อยๆปากกลัวกระโดดไปแล้วนะไม่งั้นเราอาจจะตายตรงนี้ถ้ากระโดดขึ้นไปไม่น่าถึงนะเพื่อนๆงั้นผมขอมาฝั่งนี้ระวังมือซีกกระโดดนี้อู้ เจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร น่าจะไหวอยู่นะครับ ตาย เหลืออีก น่าจะสองหรือหนึ่งวาวนี่แหละเพื่อน หมายจะสอง นะครับตอนนี้เรากระโดดจำปิ่งจำปิ่ง ไปฝั่งนี้แล้วก็ไปฝั่งนู้นกระโดดไปเรียบร้อย เหลือวาวสุดท้ายของเฟสสองนะเพื่อนๆผมขอกระโดดไปฝั่งนี้เลยละกันนะ ไป อู้ ไอตัวมินเนี่ยนนะ มือสีอีกแล้วใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โดดโดด เย่รอดไปไปต่อ เฟสสุดท้าย หกวาว มีอันแรกอยู่ตรงนี้เลยนะ แต่มันมีตัวคล้ายๆหนอนด้วยนะหรือสักอย่าง เราต้องดูบริเวณสีแดงถ้าบริเวณสีแดงๆมาแปลว่ามันมาทางตรงนั้น ยังไงก็ต้องลองลงไปนะเพื่อนๆ ผมไม่ค่อยแน่ใจถ้ามันมาแล้วโดนตัวผมทีเดียวน่าจะตายเลยนะ แต่ก็ต้องลองกระโดดลงไป ตรงนี้หมุนวาว เหลืออีกห้าวาว ไปผมเดินอ้อมมานะ ถึงตรงนี้แล้ว อันที่สองและอันที่สามเหลืออีกสามวาว สามหรือสองวาว อืม ไปไปไป ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันมีห้าวาวหรือสองหรือหกวาว ไม่เป็นไร ไปต่อ ไปตรงนี้ ระวังระวัง มีครั้งนึงผมกระโดดแล้วโดนมินเนี่ยนนะ โหมาเลย ระวังระวังระวัง ผมรีบขึ้นไปเลยนะ ผมว่าถ้าผมเดินอ้อมไปน่าจะดีกว่า ไป ถึงแล้ว ผมกระโดดเลยนะ ตอนนี้ผมรู้สึก อือหือ ยังผมผมถึงผมจะพูดแบบนี้แต่ว่าแบบ ใจผมแบบเต้นตุบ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 เลยนะ ไปไปไปอู้ยตกตกตก กระโดดว้ายไม่ถึงไม่ถึงมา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 ไม่เออจะหมดแล้วอู้เอาใหม่เอาใหม่เพื่อน อู้รอด เกือบสตุยแล้วนะเพื่อนๆ อีกนิดเดียวจริงๆ ถือว่ารอบนี้รอดไปได้นะเพื่อนๆ เย้ รอดแล้ว โอ้โห เลือดเหลือน้อยมาก เอามาเลย bandage เราต้องไปสับ เอ่อ คัตเอาท์หรือว่าอะไรสักอย่างเหมือนไป ตรงนี้กดปุ่มทำตอนนี้เขาเริ่มเขาเริ่มทำให้เราเดินไวแล้วนะ แล้วเพลง เพลงก็ขึ้นนะ ตึง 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 ตอนนี้จบของฟอร์สองแล้ว สลับดีไหมเพื่อนแต่ว่าจริงๆ อันนี้มันก็เป็น bandage เหมือนกันนะ ผมขอเลือกไม่สลับดีกว่า ไป ปล่อยให้ bandage อยู่ตรงนั้น แต่ว่าถ้าผมได้ crucifix นะ อืม อาจจะได้สลับ ตอนนี้ก็จริงๆผมก็เหลือภารกิจที่จะต้องทำอยู่เยอะมากๆเลยนะ แต่ตอนนี้เราก็สำเร็จ Rocky Road เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การเดินทางที่ยาวนานทำให้เรามาจบตรงนี้ในฟอร์สอง เย้ ก็เท่ากับแปลว่าตอนนี้ผมชนะฟอร์สองมาสองรอบแล้วนะ อาจจะไม่เยอะนะเพื่อนๆแต่ว่ามันยากจริงๆสำหรับฟอร์สอง ไป อู้ กระเบินมานะ เหมือนจะมาฆ่า แต่โดนฆ่าซะเอง ผมว่าในเอ่ออนาคตนะถ้าเป็นฟอร์สาม เราอาจจะเจอสกีที่ตัวใหญ่มากๆนะ Rocky Road ได้แล้วนะเพื่อนๆ I think I'm good with vanilla หนีจากไมล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหนุกมากเลยนะเพื่อนๆสำหรับ Rocky Road ก็จบไปแล้วนะเพื่อนๆสำหรับ Rocky Road Floor ทู ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะเพื่อนๆ บายบาย